อปติงโช สุดยอดเลยครับวันนี้ครับ มีทั้ง รถสวยๆครับวันนี้ หกล้อฮีโน่ แมกกาอ้าว ฟูโซ่โอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้คือสั้นเหรอวะ อีซูครับเอ่อ อะไรนะโรโบคอปโอ้ยหาแดกดักเลย ลืมจ้อยเอาเอาจอก ไปจ้าเอกันเฮ้ย อ่ะ <laughs> เสียพดครับแหม บีบแต่ทักทายกันเล็กน้อยครับ ก็ กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ หนุ่ยซาวช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ โอ้มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย รถใหม่ๆครับ ใหม่แกะกล่องครับมาใหม่ครับ นี่มีทักทายครับ ฮีโน่ซีรีส์ เมกาห้าร้อย เออมีสามชาด้วย รถสวยๆครับ นี่ แมคโครสองตัวครับวันนี้ ยืนอยู่ข้างกันเลย อันนี้น่าจะเป็นเสียต้นคนโก้นะครับนี่ ครับ พี ซี สองร้อย โคมาสึ อาแงมก็เกียร์แล้ว อ่าสิบล้อครับ สิบล้อก็มีมา สาม เอ็ม ครับ ปีกนกครับเออรถหล่อๆครับใหม่ๆครับนี่ ฮีโน่ เมกา เมกา โอ้ขึ้นบ่อชันครับ โอ้ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก่อนดีแล้ว โอ้ตรงนั้นชันมากเลยครับ โอ้อัดเต็มที่ครับ เดี๋ยวทีละช็อตครับ เออคันนี้ทำไมมันเท่จังเลยเนี่ย ยุ่งเหยิงไปหมดแล้วครับตอนนี้ ทั้งสิบสิบล้อและหกล้อ สิบล้อสองคันครับ โอ้คันนี้จัดเต็มครับนี่ สวยครับรถสวยรถหล่อครับ เอ ยางแจ่มเลยครับโอ้ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ แม่งรถทำไมเท่จังเลย โอ้ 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 เต็มกล่องครับ <laughs> โอ้น่ะ ท่อยางใหญ่ครับ ฮะ ของแท้ไอ้ลีวะ โอ้ แม่งลั่นแป๊ดแป๊ดเลย โอ้ โหดโหดโหด เดี๋ยวเราต้องไปจัดข้างบนด้วยครับนี่ <laughs> เสียต้นชอบใจครับเออ
ว่าเดี๋ยวขอว่าอีกเจ้าแก้ว่าพ่อก่อนแล้วกันนะ
เบียงมันหลายโพดบ่ เอ้ยเอาออกมาเลยนี่ ยังไม่ได้จอดท่า
โอ้บอกนะ
จออีกบ่อหนึ่งอยู่แม่นบ่ เอ้ยป๋าแย้มป๋าแย้มยิ้มแล้ว <laughs> สามเอ็มครับ ป้าดินคือแข็งแต่ว่า สามเอ็มก็มาครับอืม ยืนตักข้างบนครับ พี ซี สองร้อย อ่ะ มาดูฮีโน่ขึ้นบ่อบ้างครับสิบล้อครับ ทางชันๆจะเป็นอย่างไร โอ้ หมดบ่เนาะ เอ็งอัดมาแล้วครับ สุดไม่สุด โอ้ไม่หมดครับ เหยียบเต็มที่เลยป๋า <laughs> เหยียบเต็มที่เลยเหยียบเลยเออ เอา โอ้ เอาโอ้โห สุดไม่สุด หมดไม่หมด แน่นอนจริงๆครับ ป๋าแย้มจัดให้ โอ้ไม่หมดครับพี่น้อง แม่ แรงจริงๆไปแล้วครับ โอ้ทางมันชันกว่าเดิมเว้ย ขึ้นบ่อสองพักครับ สองสเต็ปครับวันนี้ นู่นครับรถหล่อรถสวยมาแล้วครับ จี้ท้ายกันมาติดๆ อ่ะ มาแล้วครับทางนี้ ตามมาดู หกล้อครับ ขึ้นบ่ออีก สบายไหม สบายครับคันนี้ รถแรง โอ้สับสองขึ้นบ่อเลยเหรอ โอ้ โอ้อัดสองเลยเหรอ โอ้แน่นอนครับแน่นอน ป๋าพดครับป๋าพดพ่อใหญ่พดขับเองครับแม่เท่าแก่ขับเอง โอ้วันนี้รถหล่อเยอะครับ มีแต่รถหล่อรถสวยครับ เอ้ดูโรโบคอปครับ เจ้าถิ่นครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่น ก็อยู่บ่อมานาน สบายสบายครับ โอ้มีหอนด้วย เจ้าถิ่นนี่รู้ลายแล้วครับขึ้นยังไง ชินบ่อแล้ว มีสมาชิกมาเพิ่มใหม่ครับ เมกาเมกาฮีโน่ น่าจะร้อยเจ็ดห้าหรือไม่ก็ร้อยเก้าห้านะครับ โอ้ยืนคู่ภาพนี้สวยมากเลยครับ ตักพร้อมกันเลยครับรถขุด มาดูครับ ฮีโน่ขึ้นบ่อ ทางชันๆสบายครับ อืมท่อสวยครับคันนี้ ดูพี่หลงขึ้นบ่อครับ เป็นไงบ้างครับพี่หลงจะเป็นยังไง มาชมกันเลยครับ โอ้พี่หลงของเรานี่มาแบบเนิบๆครับค่อยๆขึ้นมา สบายครับสบาย อ่า พี่หลงสบายครับแม่ไม่เหมือน สาม เอ็ม <laughs> อ่ะ ต่อกันเลยครับนี่ มีเมื่อกี้จอดรอก่อนให้สิบล้อขึ้นพ้นก่อน ไม่อยากจี้ตูดครับอันตราย โอ้มีแต่รถสวยๆเว้ย เนิบๆครับไม่ต้องเร่งเยอะครับนี่สบายสบายครับ มาดูทีเด็ดของเราครับแม่งท่อลั่นนี่ ต้องสายนี้ครับอ้าวคนละลายกัน สับสองแล้วไหวหรือเปล่า โอ้ สบายครับสบายโอ้ผ่านฉลุยครับ โอ้ ทำงานใกล้กันครับ ยืนคู่กันเลยรถขุดสองตัวเลยวันนี้ อืม หาใจจับขับเองครับ นี่ ขึ้นแบบ สบายสบายเหมือนกันครับ หกล้อนี่ ชิวๆมากเลยครับ มีแต่คันแรงๆ อ่านี่ทีเด็ดของเราครับนี่ สายสุดๆนี่สายสุดๆเหยียบสุดๆครับอัดเต็มที่ แม่งไหวไม่ไหว เหมือนจะรอดเหมือนจะไม่รอดแต่ก็รอดครับ โอ้ เร่งคักแต่ป๋า เอา เอาให้สุดเอาให้สุด <laughs> ป๋ายกมือบายบายครับ บายบายสบายมากป๋าว่า โอ้ นอนขับเลยครับ เอา อย่าหมดนะอย่าหมดนะ โอ้ไม่หมดครับแม่รอบไหนก็ไม่หมด <laughs> แซวแกครับแซวแกเล่นครับอืม รถแรงครับ สาม เอ็ม เออโรโบคอปนี่เบาวิวเลยครับ ขึ้นบอเนี่ย ชิวมากเลย ดูครับ สามชาสามชา สามชา <laughs> สามชาสามชา เอ้ย แต่ว่าดังพะนะ สามช่าสามช่า พอสามช่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย แหมไม่จัดสามช่าให้เลยโอ้ โอ้ยร้อนเบียดด้วยกัน <laughs> ตกใจหมดโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มาครับเรียงคิวกันลงมาแล้ว พี่หลงของเรานี่ไม่มีฝาท้ายครับไม่ใส่เลย นี่สไตล์ญี่ปุ่นครับ รถสวยๆครับวันนี้ มีแต่คันแจ่มๆครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันยาวๆครับวันนี้ เพราะว่า มันมีแต่คันแจ่มๆจริงๆครับ มีแต่คันสวยๆครับมีแต่คันรอๆก็ไม่อยากจะพลาดครับ ก็ เวลาก็ใกล้จะเลิกงานแล้ว อีกประมาณชั่วโมงนิดๆก็จะเลิกงานกันแล้วครับห้าโมง ทีเด็ดครับของเราวันนี้หล่อกว่าเพื่อนเลย ทั้งขากระจกทั้งหมวกหน้า แหมจัดเต็มครับ <laughs> เอ้า สามช่าครับสามช่าโอ้ยขอสามช่ายังยังไม่ได้ฟังเลยวันนี้ อ๋อขึ้นแบบสบายสบายครับ เออไม่ไม่ไม่ท่อไม่ลั่นเลย โอ้ไปทิ้งไกลนะครับเนี่ย นู่นครับ รถไถ รถไถอยู่นู่นครับนู่น เดี๋ยววันนี้ให้ดู หกล้อขึ้นบ่อก่อนครับ รถไถทำงานอยู่ไกลครับวันนี้ นี่รถรอครับ เรียงคิวกันมาเลย อ่า เบรกดีๆได้ลูกเพ่ อ่าไปคนละเลนไปคนละเลน โอ้ มาดูพี่หลงขึ้นบ่อครับวันนี้ พี่หลงของเรานี่ เก่าแต่เก่าครับ ขึ้นสบายสบายครับ ก็สำหรับท่านที่ เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากช่องด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ ฝากช่องน้อยๆไว้หนึ่งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ ชมคลิปต่อไปครับแท็กสองครับ ก็คลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ